เสื้อลูกไม้นะคะ เสื้อแฟชั่นลูกไม้ผสมด้วยผ้าลินินนะคะ คุณลูกค้า งานแบรนด์ Cutie Minute นะคะ เป็นลูกไม้สามมิตินะคะ แบบนี้เลยตรงคอเสื้อสวยมากๆเลยนะคะ แต่งด้วยลูกไม้ แล้วก็แขนเป็นลูกไม้อย่างดีนะคะ เป็นผ้านิ่มๆเลยนะคะ แขนยาวประมาณนี้เลยนะคะ คุณแม่ค้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก นะคะ เสื้อรอบอกอยู่ที่ สี่สิบสาม นะคะ แต่เป็นทรง A มันก็เลยใส่สบาย เอว สี่สิบสี่ นะคะ สะโพก สี่สิบสี่ แขนยาว ยี่สิบสอง นะคะ อ๋อ แขนยาว ยี่สิบ วงแขน ยี่สิบสอง วงแขนตรงนี้ ยี่สิบสอง นะคะ ความยาวของตัวเสื้อ ยี่สิบสี่จุดห้า เอ๊ะ แต่ทำไมมันยาวเนาะ มันก็ไม่ต่างกับที่คุณแม่ค้าใส่รุ่นอื่นๆเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สวยมาก มีหลายสีด้วยกันเนี่ยนะคะ มีหลายสีด้วยกัน คุณแม่ค้าลงสีไว้ที่ตะกร้าให้แล้วนะคะ เข้าไปเลือกสีในตะกร้าได้เลย นี่ขนาดเลือกสีที่คิดว่าไม่ค่อยโดดเด่นมาก อุ้ยใส่แล้วสวยมากเลย มองแต่ตาไม่ได้นะ ต้องใส่ด้วยเนาะ ใส่ทำบุญ ใส่เที่ยว คุณแม่เจ้าสาว คุณพ่อ <laughs> คุณ คุณป้านะคะ งานบุญงานบวชบอกได้เลยว่าเลิศมากนะคะ เลิศมาก สวยมากๆเลยนะคะ พวกนี้เป็นงานแบรนด์ผ้าจะดีมากๆเลยนะคะ ทักกันเข้ามาได้จิ้มจิ้มที่ตะกร้าเลย ส่งฟรีมีจำนวนจำกัดเก็บปลายทางด้วยนะคะ เก็บปลายทางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ